ก็ สวัสดี ตอนเช้าๆครับทุกๆคน ก็วันนี้ มีงาน แต่เช้าหน่อยเนาะเจ้านาย ส่งไปอบรม ที่ ศูนย์ รถตู้โฟล์คไทยยนต์ครับ ไปอบรมเกี่ยวกับหลักสูตรการขับรถตู้โฟล์คเนาะ ก็ หลายๆอย่างเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยด้วยอะไรก็ เดี๋ยวจะมา เล่ารายละเอียดให้ทุกๆคนฟังว่า ไปอบรมมาแล้วมีความรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง ก็ถือเป็น เรื่องที่ดีครับเป็นสิ่งที่ดีแก่ตัวเรา เราก็จะได้มีความรู้เพิ่มเติม ก็ โอเคครับตอนนี้ก็กำลัง เดินทาง ไปที่ศูนย์รถ ตู้โฟล์กนะไทยยานยนต์ที่พระราม 9ก็โอเคครับสวัสดีตอนเช้าครับ ระหว่างที่ เดินทางไปที่ ศูนย์รถตู้โฟล์คไทยยานยนต์นะครับก็ จะมาพูด เรื่องเกี่ยวกับ การขับรถในเมืองหรือว่าการดู GPS ก็สมัยนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้ครับคืออยากไปไหนเราก็เปิด GPS ดูได้นะสบายๆแต่ก็อยากจะมีข้อเตือนระวังให้เพื่อนๆระวังนิดนึง คือGPS เนี่ยครับถ้าเราวิ่งไปแถวในเมืองเนาะถ้าไปเจอแนวรถไฟฟ้า หรือไปเจอตรงไหนที่มันมีคลื่นรบกวนเยอะๆเนี่ยครับ GPS มันก็จะรวนหน่อย คือเวลาที่เราวิ่งไปเนี่ยถ้าเราแบบ ไม่ค่อยชำนาญเส้นทางหรือไม่ค่อยนั่นเส้นทางเนี่ยครับ บางทีก็วิธีสังเกตของผม หรือว่าบางทีสำหรับคนที่ไม่ค่อยชำนาญเส้นทางนะครับตอนที่เพื่อนเปิดดู GPS ทีแรกเนี่ยครับ ให้เพื่อนๆสังเกตจุดหมายคร่าวๆเราไว้ก่อนสมมุติว่าเราจะไปตรงเนี้ย เราก็พยายามแคปตรงส่วนที่เราจะไปเนี่ยครับ ให้เห็นคร่าวๆไว้ก่อนว่ามันอยู่ประมาณช่วงไหนแถวไหนถนนเส้นอะไรเนี่ยครับก็ ให้จำเป็นหลักไว้ก่อนนะเผื่อบางทีตอนที่เราวิ่งไปเนี่ยมันเขาเรียกว่าGPS มันรวน หรือบางทีมันอาจจะerror ช่วงที่ ไปเจอแนวรถไฟฟ้า ก็นั่นแหละครับวิธีของผมก็คือบางทีผมก็จะใช้วิธีการเขาเรียกว่า ดูจุดหมายที่จะไปก่อน ดูว่าไอ อาคารที่เราจะไปหรือว่าตรงที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่ ถนนเส้นไหน อยู่ตรงซอยอะไรเงี้ยครับจำไว้คร่าวๆนิดๆหน่อยๆก็เผื่อเวลาที่เราไปถึงแล้วเราจะได้ ไม่ได้หลุดจากไอตัว นั้นไปไกล กรณีที่เขาเรียกว่าGPS มัน error แล้วกันนะผมพูดอย่างนี้ว่ามัน error ก็สำหรับคนที่ ชำนาญเส้นทางแล้วหรือสำหรับคนที่ ขับรถประจำทุกวันทุกวันก็คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แล้วก็จะมาเตือนเรื่องของเส้นทาง สำหรับคนที่ ไม่ชำนาญเส้นทางในกรุงเทพ ก็มีส่วนที่ต้องระวังอีกหนึ่งก็คือ ในกรุงเทพเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีการจราจรแบบที่เรียกว่า จราจรกลวยแล้วกันนะบางที ถ้าจังหวะไม่ดีเราไปเจอจราจรแบบนั้นบางทีเราก็อาจจะมึนๆงงๆอยู่ ก็บางทีตอนเช้าถนนเส้นเนี้ย ก็อาจจะวิ่งได้ ก็ไม่ใช่ตอนเช้าสิครับตอนเย็นอาจจะวิ่งได้ แต่ตอนเช้าอาจจะวิ่งไม่ได้แล้วมันจะเป็นเลนสวนละ คือผมเรียกว่าเป็นจราจร กลวยอะครับก็คือบางทีตำรวจเขาอาจจะ คือช่วงแบบว่าเวลาเร่งด่วนเนี่ยครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยน เส้นทางจราจร ก็อยากจะให้ทุกคน คอย เวลาที่ขับรถไปหรืออะไรเงี้ยสังเกตเพื่อนร่วมทางด้วยว่า เอ๊ะอยู่ดีๆทำไมรถมันหายไปเรื่อยๆมันมีอะไรผิดแปลกหรือเปล่านะครับ บางทีช่วงจังหวะที่เราวิ่งไปเนี่ยมัน แบบ ไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นเนาะ ซึ่ง มันก็จะมี อยู่ ผมพูดจริงว่ามันก็มีอยู่หลายๆเส้นเหมือนกันครับอย่างนี้ที่มีจราจรแบบนี้ กับการขึ้นสะพานตอนเช้าก็เหมือนกันครับบางทีเพื่อนๆอาจจะเคยชิน วิ่งข้ามสะพานตอนเนี้ย เอ๊ะตอนเย็นมันวิ่งได้3เลนแต่ทำไมตอนเช้ามันวิ่งได้แค่2เลนอะไรเงี้ยก็พยายาม มองป้ายจราจรข้างบนด้วยว่าตัว หนังสือหรือว่าตัว อักษรเนี่ยมันขึ้นลักษณะนิสัยยังไงเขาก็จะมีไฟ เตือนไว้อยู่ ก็พยายามอย่าใช้ความเคยชินในการขับ รถในกรุงเทพก็ต้อง หูตาต้องไวนิดนึงครับเพื่อนๆอันนี้ก็เอามาพูดคุยมาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆระหว่าง การเดินทางไป ที่ ศูนย์ไทยยานยนต์นะครับผมก็โอเคครับ วิวบรรยากาศ ยาม เช้าๆครับก็ไม่ได้เช้ามากนะครับก็เกือบ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 แล้วแต่ว่า ก็ อากาศยัง ยังสดชื่นยังเย็นสบายอยู่ครับ ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ ตอนเช้าก็ รถ ก็วิ่งได้เรื่อยๆครับยังไม่ติดเท่าไหร่ สะพานพระราม 8ครับตอนนี้ ก็ สวยงาม ตาม แบบฉบับ วิวสองข้างทางแบบนี้แหละครับที่ผม เพลินตาแล้วก็ดูไปเรื่อย ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เหมือนขับรถท่องเที่ยวชมกรุงเทพนะเพื่อนๆ <laughs> สบายๆครับผม เขาปรารถนา จริงๆถ้าใคร ชอบ การท่องเที่ยวแนววัดเนี่ยครับจริงๆ ในกรุงเทพเราเนี่ยครับมีวัดที่สวยๆงามๆอยู่หลายวัดมากเลยนะครับเพื่อนก็คงจะบอกจะพูดได้ไม่หมดถ้าคนแบบชอบ แนวแบบ แนวแบบเข้าวัด ทำบุญเนาะแล้วก็ เยี่ยมชมความสวยงามของตัววัดนะในกรุงเทพนี่ก็ แถวแถวฝั่งสนามหลวง ฝั่งทาง เนี่ยครับฝั่งทาง พระนครเนี่ยครับมีวัดสวยๆงามหลายวัดมากเลย สมัยที่ผมขับให้ผู้บริหารคนเก่าก็แกเป็นคนชอบทำบุญเนาะก็ ไปหลายวัดเลยผมก็มีโอกาสได้ไปเที่ยว ไป ถ่ายรูป เล่นอะไรเงี้ยครับ ไม่น่านะครับต่างชาติเขาถึงชอบมาเที่ยวบ้านเราวัดสวยๆงามๆในกรุงเทพเนี่ย โอ้หลายวัดมากเลยครับ ผมจริงๆก็อยู่กรุงเทพมานานครับเพื่อนเข้ามาตั้งแต่สมัยยังเป็น เด็กเป็น ก็ฐานะครอบครัวทางบ้านก็ยากจนเนาะ จบป.6 แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อ ก็เข้ามาทำงานตั้งแต่สมัยเป็น จบการศึกษาแล้วกันครับก็ ไม่ใช่พวก <laughs> แนวสายวัดเท่าไหร่ก็ <laughs> ไม่ค่อยได้ท่องเที่ยวเท่าไหร่อยู่ในกรุงเทพมานานนี่ก็บางวัดนี่ แทบไม่เคยจะเข้าไปเลยอย่างภูเขาทองนี่ก็บอกตรงๆว่า <laughs> ไม่เคยขึ้นไปเลยครับเพื่อนๆ ทั้งที่เป็นคนประเทศไทยแท้ๆนะก็จะไปเที่ยวที่อื่น <laughs> แต่ที่สวยๆงามที่อยู่ในกรุงเทพนี่ ไม่ค่อยได้เที่ยวเลย ก็จริงๆก็เอามาแนะนำให้เพื่อนๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะ ชอบการท่องเที่ยวแบบว่าเที่ยววัดเที่ยวอะไรนะก็บอกว่า จริงๆในประเทศเราเนี่ยหรือว่าในกรุงเทพเราเนี่ยมีวัด สวยๆงามๆอยู่หลายวัดมากๆเลยครับ ก็นั่นแหละมา <laughs> พูดคุยกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนน ศรีอยุธยาแล้วครับก็ มุ่งหน้าเข้าถนนจตุรทิศนะข้ามสะพานสูง วิ่งยาวไปลงที่พระราม 9เลย ก็ รถไม่ติดแล้วครับเช้านี้วิ่งสบายๆครับใช้เวลาวิ่ง ก็คิดว่าน่าอีกประมาณสัก10 นาที20 นาทีก็น่าจะถึงจุดหมายครับ โอเคครับผม พูดถึง ถนนเส้นจตุรทิศนะครับที่มุ่งหน้าจาก อยุธยาแล้วก็ลงไปเชื่อมที่ถนน ต่อยาวไปจนสุด ไปเชื่อมกับถนนพระราม 9นะ เส้นนี้ก็เป็นถนนที่ วิ่ง สะดวกสบายดีนะครับรถที่ผมเคยวิ่งมาเนี่ย ขาวิ่งไปพระราม 9นี่รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับเพื่อนๆวิ่ง ได้สบายแล้วก็เชื่อมออกได้หลายเส้นทางไป ไปดินแดงก็ได้ ไป ประตูน้ำก็ได้ลงอีกฝั่งหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆรู้จักเส้นทาง ก็เป็นถนนที่ สะดวกสบายครับวิ่งได้ดี คนก็ชอบมา ตกปลากันนะครับเนี่ยมาตกปลามาอะไรเงี้ยแล้วก็เห็น มีจุดพักรถที่คนชอบเอารถมาจอด นั่ง พักผ่อนกันเนาะ พวกขับรถส่งของพวกอะไรก็จอดกันเยอะอยู่ โอเคครับ <coughs> ก็ตรงไฟแดง ฝั่งขวามือของเราครับ แหล่ง ท่องเที่ยวยามค่ำคืน สายนักท่องเที่ยว <laughs> รู้จักกันดีครับผม ก็เป็น เขาเรียกว่า RCA เนาะ สมัยแต่ก่อนตอนเป็นวัยรุ่นก็เคย มาเที่ยวอยู่เหมือนกันครับรอบหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เที่ยวหรอกครับเพราะว่ามีครอบครัวแล้ว ภาระเยอะก็ พวกผับพวกบาร์อะไรเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ได้เที่ยวไม่ได้เข้าหรอกครับเพื่อนๆแต่ละคนก็ ที่เคยอยู่ด้วยกันก็ <laughs> อายุเยอะกันแล้วก็ ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้พบปะกันเท่าไหร่ก็ต่างคนต่างมีภาระเนาะ ก็พูดถึงสมัยแต่ก่อนนี่ RCA อย่างนี้ครับแล้วก็ รัชดาเนี่ยครับโอ้โห สมัยแต่ก่อนนี่เป็นอะไรที่ คือ คลึกครื้นมากคนเที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะ สมัยผมขับรถ แท็กซี่รับจ้างเนี่ยผมก็ชอบมาวิ่งผู้โดยสาร ยามค่ำคืนแถวแถว ช่วงรัชดา ก็มีตลอดครับมีทั้ง ไอ้นี่เขาเรียกอะไรครับตลาดรถไฟนะตลาดรถไฟรัชดา RCA รัชดาต่อไปด้วยที่สุขุมวิทครับผมโอ้โหลากยาว วิ่งกันได้ทั้งคืน สมัยแต่ก่อนนี่หาเงินกันง่ายมากเลยครับถ้าขยันนี่โอ้ย ลูกค้านี่มีทั้งคืน แต่ถ้าวิ่ง รับลูกค้าสายกลางคืนก็ <laughs> วันไหนดวงไม่ดีนะเจอผู้โดยสารเมานี่ก็ปวดหัวหน่อย เมาแล้วไม่ไหวเนี่ยอ้วกใส่รถนี่ก็ เป็นอะไรที่เจ็บปวดอยู่เหมือนกัน ก็บางทีก็มีเหตุการณ์แบบนี้ก็ เคยเจอบ่อยเกิดขึ้นบ่อย แต่ก็ ไม่รู้จะทำไงเนาะเพราะว่าเราก็ เลือกไม่ได้ ตอนที่รับมาแต่ละคนนี่ก็เมากันกลิ้นหมดแล้ว ก็เอาเรื่องของอดีตมาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนนะ ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ช่วงระหว่างเดินทางไปอบรม ก็พูดคุยกับเพื่อนๆให้ เส้นทางที่เราวิ่งไปโอเคครับผม ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆศูนย์ไทยยานยนต์จุดหมาย ปลายทาง ที่เราจะมากันวันนี้ ก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีได้ครับก็ ขับมาเรื่อยๆเนาะไม่ได้รีบร้อนอะไร ก็เดี๋ยว ไป ทำธุระส่วนตัวกันครับผมก็มีอบรมตอน ลงทะเบียนตอนประมาณ 8 โมง ก็เดี๋ยวไป จัดการทำธุระตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยกันครับจะได้ ไม่ต้องเวลาอบรมจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไร โอเคครับผมสวัสดีครับ จอดด้านหลังใช่ไหมมาอบรม มาอบรมครับ มาอบรมใช่
เดี๋ยว
เขาบอกว่ารถจอดด้านหลังได้
ด้านหลัง
อ๋อโอเค
ซ้ายมือพี่